นิว วงศกร เปิดใจห่วงนาว ทิสานาฏ บินไปเรียนต่อออสเตรเลีย เปิดใจห่วงแฟนสาว แฟนคลับใจหายจะไม่ได้เห็นผลงานของนางเอกสาวชื่อดังช่องเจ็ด นาว ทิสานาฏ สอนศึกสักพัก เพราะเจ้าตัวจะต้องไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย คร่าวๆแพลนบินไปเดือนมีนาคมนี้ ถามว่าไปกี่เดือนก็บอกไม่ได้ว่าไปนานแค่ไหน และตอนนี้ก็เคลียร์งานหมดแล้วด้วย และยืนยันไม่ทิ้งงานวงการบันเทิง ล่าสุดนิว วงศกร ปรมัตถากร แฟนหนุ่มของสาวนาวได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นข้างต้นว่า ตอนนี้น่าจะตื่นเต้นมากกว่าเขา ที่จะไปส่งน้องผมลาคิวไว้แล้วครับ เตรียมตัวไว้แล้วอย่างน้อย เราไปได้เห็นสถานที่ว่าเป็นยังไง เขาอยู่ยังไง ก็จะบินไปพร้อมกันไปส่งน้อง ณ ตอนนี้นะ เราวางแผนไว้ว่าอย่างนั้น พอถึงเวลาจริงๆไม่รู้ว่าคิวมันจะตรงกับการถ่ายละครหรือเปล่า ถามว่าห่วงอะไรน้อง เป็นห่วงทุกอย่างเลยครับ ว่าเขาจะอยู่ยังไง จะอยู่ได้ไหม แต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้นะ แต่ในฐานะที่เราเป็นแฟนก็ต้องเป็นห่วงไว้ก่อนอยู่แล้ว